สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องเหมือนสภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำแกงจืดมะระยัดไส้ค่ะ พี่น้องส่วนอันนี้คือหมูสับนะคะบดไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ อันนี้คือมะระค่ะแต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งลูกหนึ่งเย่าแซน้ำเกลือไว้อยู่เนาะค่ะ พี่น้องอันนี้เอามาให้เบิ่งซื่อๆค่ะ แล้วก็จะมีต้นหอมผักชี แล้วก็รากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะ พี่น้องเดี๋ยวจะ บอกสูตรเฮ็ดจังไดบ่ให้บ่มะระมันขมแห้งเนาะคะนี่ค่ะมะระย่าซื้อมาสองลูกนะคะ พี่น้องอีกลูกหนึ่งนี่ย่าเอามาแช่กับน้ำเกลือไว้ประมาณสามสิบนาทีแล้วนะคะ พี่น้องแช่น้ำเกลือไว้สิละค่ะสามสิบนาทีแล้วเราเอาไปต้มน้ำออกน้ำหนึ่งค่ะ รับรองว่า ขมคือเก่า <laughs> ขมคือเก่าแต่ว่าจะบ่ขมแห้งค่ะ พี่น้องนะคะ แต่ว่ามะระย่าเอาแบบเขียวเลยเด้ค่ะค่ะพี่น้องบ่ต้องการขมอีหลีอ่ะให้ออกสีขาวๆเนี่ยค่ะ พี่น้องแต่ว่าให้สีขาวๆมันเกือบสุกอ่ะย่าบ่ค่อยชอบนะคะ พี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็จะพามาทำไส้ค่ะใส่ที่สิยัดกับมะระค่ะ วันนี้เอาสูตรแบบว่า ไม่ใส่วุ้นเส้นนะคะ พี่น้องเอาแบบว่า เพราะว่ามะระมันหูหน่อยนะคะ ที่ย่าใส่วุ้นเส้นทุกครั้งนะคะ พี่น้องเพราะว่ามันรูใหญ่มันเปลืองหมูค่ะใบมือนี้มันก็รูบ่ใหญ่แห้งปานใดค่ะ พี่น้องก็เลยจะเอาแบบว่าสูตรบ่ใส่วุ้นเส้นนะคะ พี่น้องเอาละจ้ะที่นี่เดี๋ยวย่าจะพาไปต้มมะระกันเลยค่ะ ที่ข้าวต้มมะระนี่ค่ะ พี่น้องใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ บางสูตรบางคนเหมือนกับว่าให้ต้มแล้วให้ปิดฝามันค่อยสิบ่ขมหรือว่าบางคนก็ว่าต้มแล้วให้เปิดฝาค่อยสิบ่ขมนะคะเดี๋ยวเทียบไปเบิดทุกวิธีทางค่ะ พี่น้องสรุปจะเปิดหรือปิดก็ขมคือเก่าค่ะ พี่น้องนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวก็จะต้มไปจะสิละค่ะ เดี๋ยวจะต้ม มะระทิ้งไว้สักยี่สิบนาทีค่ะ จนกว่ามะระมันจะออกแบบว่าออกเป็นสีเหลืองๆในนิดนึงนะคะ พี่น้องค่อยเอาขึ้นแต่ว่าจะต้มน้ำเดียวเลยนะคะสิบ่ต้มสองน้ำแต่ก่อนนี้จะต้มสองน้ำเพราะว่าแม่ผู้เฒ่าที่อายุหลายๆค่ะ พี่น้องเก้าสิบปีแล้วบ่มักขม แต่ที่นี่เราบ่ค่อยกินละค่ะแกงจืดมะระก็จะให้พวกย่าแล้วก็อีกเจ้านายผู้นึงที่เป็นสาวๆเขาจะมักขมๆนะคะ พี่น้องนะคะ ช่วงที่ต้มมะระอยู่เดี๋ยวจะพามาหมักหมูกันเลยค่ะ หมูย่าก็จะใส่ไปแต่ประมาณสักหนึ่งก่อนค่ะ กะเอาประมาณครึ่งหนึ่งก่อน หลังจากนั้นค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว นะคะ แล้วก็ตามด้วย น้ำมันหอยนิดนึงที่ใส่น้ำมันหอยเพราะอย่างค่ะเพราะให้หมูมันนุ่มค่ะพี่น้องหมูมันจะนุ่มมันสะบกกระด้างนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ตามด้วยพริกไทยจะเป็นพริกไทยขาวหรือพริกไทยดำแล้วแต่เรามีแต่ของเราเป็นพริกไทยดำด้วยจ้ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน คือใส่ในหมูของเรานี่เสริมประมาณนี้เลยค่ะจะบ่ใส่กระเทียมบ่ใส่หยังเลยค่ะพี่น้อง ก็จะใส่แค่ ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแล้วก็พริกไทยแค่นี้ค่ะแล้วก็นวดให้มันเข้ากันจ้ะ มาค่ะ นวดค่ะมันเข้ากันหลังจากนั้นค่ะรอมะระเราสุกค่ะค่อยเอามายัดใส่นะคะพี่น้องและอีกสูตรหนึ่งมันจะมีแบบว่ายัดใส่แล้วเอาไปหนึ่งต่อแต่ว่าของเจ้ามือหนึ่งค่ะหลังจากยัดไส้เสร็จเราก็จะต้มในน้ำซุปเลยค่ะพี่น้องนะคะ จะเป็นการทำแกงจืดมะระง่ายๆด้วยจ้ะพี่น้องนี่ค่ะนวดให้เข้ากันค่ะถ้าเข้านวดหมูบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเวลาเขายัดเข้าไปในมะระนะคะหมูมันจะร่วนแล้วมันจะอันรุดออกมานะคะพี่น้องเข้ากะนี่ค่ะนวดหมูให้มันได้จักหน่อยนึงจ้ะ นี่ค่ะประมาณนี้เลยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวยังมักทิมไว้เนี่ยค่ะทามะระสุกก่อนจักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวสภาพมันยัดใส่ต่อค่ะ จากพี่น้องหลังจากยัดต้มมะระไปได้ยี่สิบนาทีค่ะเราก็จะได้มะระที่กำลังพอดีเลยเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปแกงต่อนะคะหลังจากนั้นค่ะเราจะมายัดไส้ค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไปสิเลยค่ะ นี่ค่ะใส่ก็จะใส่นาหลายด้วยค่ะพี่น้องจะใส่แบบว่าเต็มอักๆหลายเพราะว่าหนึ่งคือเวลามันสุกอะค่ะมันจะดันออกมานะคะมันจะบ่งามค่ะใส่ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ป้าจะหมักหมูบักหลายเลยพี่น้องแต่เบิ่งมาลาแล้วส้มก็เสืออยู่ใส่เสือ เอาไว้ผัดก็ได้ค่ะบ่มีปัญหาค่ะ นะคะใส่ลงไป เอาออกหน่อยนึงนะคะ จะได้แบบนี้เลย นี่ค่ะเฮายัดกระสีไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องจนครบเบิดทั้งหกชิ้นค่ะ งวดนี้จะใส่มะระที่เป็นแบบหู้หน่อยๆนะคะเราจะไม่เอาไซส์แบบว่า เออไซส์ใหญ่รูใหญ่ค่ะเราจะเอาหู้หน่อยแน่เพราะว่ามันเขาบ่เปลืองหมูค่ะหลังถ้าเท่าแบบว่าถ้าใส่วุ้นเส้นน้ำมันก็แซ่บอยู่ดอกแต่ว่าอุ่นไหลหลอมันสิเปื่อยมันเละวุ้นเส้นน่ะมันจะเละออกมานะคะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตยัดไปเรื่อยๆให้เสร็จเดี๋ยวจะพาไปแกงกันต่อค่ะ ใส่มะระแล้วเรียบร้อยค่ะเราจะได้มะระที่สวยงามแบบนี้เลยค่ะทีนี้เรามาทำซุปค่ะก่อนอื่นใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยบุบลงไป นี่ค่ะใส่ลงไปแล้วค่ะต้มสักหานาทีถึงสิบนาทีค่ะเพื่อให้กลิ่นกระเทียมพริกไทยรากผักชีมันออกนะคะแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสจะใส่ผงปรุงรสลงไปน้ำเพื่อให้แกงจืดเรามีรสชาติที่กลมกล่อมนะคะพี่น้องเพราะว่าถ้าใส่แต่น้ำเปล่าหรือว่าใส่แต่ซีอิ๊วก็บ่ได้แต่ก่อนจะเฮ็ดแกงจืดจะบ่เคยใส่ซีอิ๊วเลยพี่น้อง ที่นี่ย่อใส่ซีอิ๊วเพราะว่าให้สีน้ำซุปเฮาสวยเฮาแบบจังสีนะคะถ้าเฮาใส่ผงปรุงรสอย่างเดียวนะคะสีน้ำซุปเราจะออกแบบว่าขาวๆมันจะบ่เป็นตาแซ่บเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ พริกไทยใส่ลงไปโอ้ยลมพัดแก๊สเดียว ใส่นิดนึงค่ะเพิ่มความหอมนี่ประมาณนี้เลยค่ะเดี๋ยวยับปิดกระจกก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งน้ำไปเรื่อยๆสักห้านาทีค่ะ เพื่อให้รากผักชีกลิ่นออกมากๆ เพราะว่าย่าบ่อยากเคี่ยวมะระให้มันเปื่อยปานใดค่ะ เพราะว่ามันจะเละเกินไปจะไม่อร่อยนี่ค่ะพี่น้องกำลังพอดีกำลังตะปุตะปะนะคะคือคนเห็ดค่ะ <laughs> นะคะพี่น้อง กาเวเวลาเฮ็ดกับข้าวนะคะพี่น้องมันก็จะไม่แบบว่าเฮาอยู่กับคนส่วนมากนะคะเฮาบ่ได้อยู่แต่หม้องเฉพาะครัวเฮาคนเดียวค่ะ ก็จะมีเสียงนั้นเสียงนี้เสียงตัดหญ้าเสียงรถเสียงลาเสียงเครื่องบินเสียงนั้นนะคะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่า เราไม่ได้อยู่ในโลกส่วนตัวนะคะแล้วเฮาอยู่คนมากมายเฮาก็ต้องแบบปรับสภาพนะคะพี่น้องกับพี่น้องก็ คันหนวกหูหรือว่าอิหยังก็ขออภัยหลายๆด้วยค่ะ แต่ก็พยายามอยู่พยายามที่จะบ่ให้มันดังแรงนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตต้มไปอีกจะข้าวนึงค่ะเอาละค่ะหลังจากครบห้านาทีค่ะพี่น้องยาวก็จะเอามะระใส่ลงไปวิธีใส่มะระของยาวจะใส่ทางตะแคงกันสิค่ะพี่น้อง นี่ค่ะใส่ทางข้างตะแคงอย่างนี้ เพื่อให้มะระมันใส่มันอยู่ในโตมันเนาะค่ะเดี๋ยวมันจะปิ้นกลับไปเองเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวน้ำเดือดมันก็จะปิ้นขึ้นปิ้นลงเองมัน นี่ค่ะ ปกติให้เย้าเฮ็ดแกงจืดมะระเย้าจะใส่เห็ด หอมสดลงไปด้วยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีค่ะเย้าก็จะต้มแต่มะระกับโรยด้วยผักชีกับต้นหอม แค่นี้อีหลีค่ะอย่างอื่นกับบ่มีหยังนะคะพี่น้องเอาละค่ะเย้าขออนุญาตต้มไปเรื่อยๆให้มะระเปื่อยได้ที่สักสามสิบนาทีเดี๋ยวสตักใส่ชามให้เบิ่งส่วนรสชาตินะคะพี่น้องก็ให้ชิมเอาให้ถูกปากเจ้าของปรับให้ถูกปากเจ้าของเพราะว่าอันนี้เย้าก็บ่ได้มาสอนแบบเป็นกิจลักษณะโดยตรงนะคะเย้าเฮ็ดให้เบิ่งก็เฮ็ดตามสไตล์ของเย้านี่ล่ะค่ะพี่น้องบางเทื่อต้มเดือดพาๆปิดคลิป เปิดคลิปอีกทีนึงตักใส่ถ้วยตั้งให้เบิ่งล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่ามันก็บ่มีหยังเนาะค่ะเพราะว่าถ้าถึงสตักใส่ถ้วยให้เบิ่งนำอิหยังนำมันก็เป็นคลิปที่ยาวที่มันบ่มีเนื้อนะคะพี่น้องมันมีแต่น้ำๆเนาะค่ะเย้าก็อยากเน้นตรงเนื้อๆที่แบบว่าวิธีทำวิธีหมักวิธีต้มเคล็ดลับเฮ็ดจั่งใดบ่ให้ขมแค่นั้นเนาะค่ะหลังจากต้มแล้วเรียบร้อยส่ำนี้ค่ะพี่น้องเย้าก็สิ เคี่ยวไปอีกสามสิบนาทีค่อยมาเบิ่งกันตอนที่ สุกแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องแกงจืดมะระยัดไส้แสนอร่อยค่ะรสชาติจะออกขมนิดๆนะคะพี่น้องบ่ขมหลายนะคะแล้วก็น้ำซุปจะกลมกล่อมค่ะอย่าสบ่เฮ็ดเข้มเกินไปแล้วก็บ่เฮ็ดเอ่อจืดเกินไปนะคะพี่น้องกำลังแซ่บในน้ำซุปจะหอมกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีค่ะหลังจากเขาตักขึ้นมาหอมๆใหม่ๆค่ะโรยด้วยผักชีค่ะพี่น้องจะทำให้ เอ่อแกงจืดของเราน่ากินมากขึ้นค่ะพี่น้องนะคะนี่ค่ะอันนี้ยาบ่ใส่วุ้นเส้นให้หมดค่ะจะมีแต่หมูล้วนๆเลยค่ะนะคะสำหรับผู้ใดมักหมูในสูตรนี้ใส่ได้เลยค่ะแต่ว่าทุกครั้งที่ใส่วุ้นเส้นเพราะว่ามันจะมีวุ้นเส้นนุ่มๆแต่ว่ามันอุ่นหลายรอบไม่ได้นะคะพี่น้องเพราะว่าถ้าอุ่นอุ่นหลายรอบนะวุ้นเส้นเขาจะเปื่อยจะเละจะทำให้ไส้หมูเละออกจากกันเลยค่ะบ่เป็นตากินเนาะค่ะพี่น้องสำหรับ ที่ใส่แต่หมูนี่คือแนะนำว่าอุ่นหลายๆมื้อนะคะ กินได้แซ่บค่ะ ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยยิ่งนุ่มนะคะ พี่น้องสว่ามะระสว่าเฮ็ดสูตรใดสิบ่ขมนะคะเฮ็ดบ่สูตรก็ขมคือเก่าแต่ว่าสูตรที่เยาเฮ็ดนี่จะไม่ขมมากไม่ขมโดดนะคะ จะมีขมปลาแหลมปลาแหลมจังซี่นะคะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องมาค่ะ มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ พี่น้องแกงจืดมะระยัดไส้ง่าย ๆ แต่อร่อยค่ะ